กว่า สาม ปีแล้วที่แผนงานพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสุขภาพเพื่อการพึ่งพาตนเองของชุมชนโดยมูลนิธิสุขภาพไทยที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพได้ร่วมทำงานกับองค์กรส่วนท้องถิ่นต่างๆทั่วประเทศจนวันนี้เราได้เห็นภาพของการสนับสนุนหมอพื้นบ้านเป็นส่วนหนึ่งในงานหลักขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างชัดเจนในหลายพื้นที่
คือผมคิดว่าทิศทางที่เราทำงานมาตลอด สามสี่ ปีมานี้เนี่ยโดยให้ความสำคัญกับท้องถิ่นเนี่ยเป็นเป้าหมายที่พิสูจน์แล้วว่าเนี่ยคือทิศทางที่ถูกต้อง เพราะว่าคนในชุมชน โดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีบทบาทหน้าที่ในการดูแลทั้งสุขภาพและก็ทุกสุขของประชาชน ทิศทางเหล่านี้ผมเชื่อว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหลายแห่งเนี่ยตระหนักและเห็นความสำคัญว่านี่แหละเป็นจุดที่ทำให้ชุมชนนั้นเนี่ยน่าอยู่ ชุมชนเนี่ยสามารถดูแลตนเองได้
งานบุญเข้าพรรษาปีนี้ที่ตำบลวังแสง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม เป็นเหมือนการชุมนุมของหมอพื้นบ้านแขนงต่างๆ ที่มาร่วมทำบุญที่วัดกลางสวนป่าสมุนไพรธรรมชาติ นอกจากนั้นก็ยังจัดเป็นหน่วยหมอพื้นบ้านเคลื่อนที่ไปพร้อมกัน ซึ่งงานนี้มีองค์การบริหารส่วนตำบลวังแสง เป็นหัวเรี่ยวหัวแรง โดยความร่วมมือของผู้นำชุมชนและชาวบ้านทั้งตำบล
มีผู้ไปใช้บริการหลายก็บ่ว่าเจ็บๆปวดๆเมื่อยๆหรือนี่ก็ต้องไปหาเพิ่นหาหมอภูมิปัญญาชาวบ้านนี่ครับ
ทางอบตทางนายกเพิ่นก็ก็ดีอยู่เพราะว่าเพิ่นให้โอกาสทางชุมชนเข้ามาแสดงเกี่ยวกับเรื่อง ภูมิปัญญาท้องถิ่น
เราอยากฟื้นเรื่อง ภูมิปัญญาท้องถิ่นขึ้นมาให้ลูกลูกหลาน
พอพอดีก็คือมีการขยายขึ้นมาจากปีที่ผ่านมา ปีนี้ก็คือลงบริการพื้นที่ไปหาชุมชนประมาณ สองสาม ครั้งที่ผ่านมา หน้าที่ตรงก็คืออบตต้องไปให้การสนับสนุนเรื่องของภูมิปัญญา ส่วนสำคัญก็เกิดขึ้นระหว่างทางอบตกับกับหมอพื้นบ้านที่มาร่วมกันคิด ร่วมมือกันจับมือกันที่จะทำโครงการตัวนี้ขึ้นมา เพื่อจะ บริการประชาชนที่คนในอยู่ในพื้นที่โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย โดยไม่คิดค่าค่าค่าหยุกยาอะไรต่างๆเลย
สิ่งที่ชาวบ้านตำบลวังแสงภาคภูมิใจในวันนี้ก็คือการที่ชุมชนของพวกเขามีวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เข้มแข็งได้เชิดชูหมอพื้นบ้านให้เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่า มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความเข้าใจในวิถีสุขภาพของชุมชนและยังสนับสนุนให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ด้วยภูมิปัญญาพื้นบ้าน
อบตเองจะไปทำเรื่องของถนน เรื่องน้ำประปาไฟอย่างนั้นก็คงไม่สมบูรณ์ก็ต้องมาทำอย่างนี้ด้วยส่วนก็มาจากเรื่องของให้หมอพื้นบ้านให้ทางภูมิปัญญาได้มาทำงานด้วยกันมันจะเกิดเรื่องของของฟอร์มดีเป้าหมายก็คือ อยากให้ทุกคนอยู่ดีมีสุขมีสุขภาพแข็งแรง
ผมว่าถ้าเป็นตำบลอื่นคิดได้ว่าอยากเฮ็ดคือตำบลวังแสงนี่ ก็บ่เป็นเรื่องยาก
ก็ถ้าเทียบกับงบประมาณแล้วเป็นนิดหน่อย แต่ผลที่ได้รับผมว่ามันคุ้มค่าจริงๆ
ที่ศูนย์ดูแลสุขภาพพื้นบ้านกลุ่มหมอเมืองบ้านพระธาตุจอมปิงตำบลนาแก้วอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง ฝั่งหนึ่งภายนอกอาคารจะเห็นกลุ่มหมอยาชายทำกิจกรรมอบสมุนไพร ส่วนภายในอาคารจะมีการนวดประคบและดูแลแม่หลังคลอดหรือแม่กำเดือนโดยหมอยาหญิง
เริ่มต้นจากกลุ่มของคนเฒ่าผู้ชายสักประมาณ สี่ ห้า หก คนเนี่ยค่ะที่เขารวมตัวกันแล้วก็มาเปิดบริการให้อบอบสมุนไพรกับคนในชุมชน ซึ่งก็ทำให้คนในชุมชนน่ะเริ่มเข้ามาใช้บริการเรื่องอบสมุนไพรมากขึ้น พอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็พยายามที่จะฟื้นฟูความรู้เดิมๆที่อยู่ในพื้นที่เป็นการฟื้นฟูความรู้เก่าๆขึ้นมาด้วยนะคะ
ที่ศูนย์นี่มาทำยามันแก้เท้ายาต้มต้มปวดหลังปวดเอวตัวเอง
นายกกฤษดาแสงแก้ว นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนาแก้วผู้มีส่วนสนับสนุนกิจกรรมของศูนย์แห่งนี้บอกว่าการสานต่อภูมิปัญญาพื้นบ้านเป็นงานหนึ่งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะช่วยให้ประชาชนในพื้นที่นี้มีทางเลือกในการดูแลสุขภาพเพิ่มขึ้น
โครงสร้างพื้นฐานหรือสาธารณูปโภคอื่นๆเราพัฒนาไปอยู่แต่เราไม่มองกลับมาย้อนดูในเรื่องของสุขภาพก็ก็เป็นปัญหานะครับไม่จำเป็นต้องในเรื่องของงบประมาณอย่างเดียว ในเรื่องของการจัดงานนัดพบในเรื่องของภูมิปัญญาพื้นบ้านไม่ว่าจะเป็นงานข่วงผญาทำให้ชุมชนได้ได้รู้ว่าชุมชนเองก็มีความเข้มแข็งหรือว่ามีต้นทุนอยู่ในตัวของมันเอง
วิทยวัฒน์ทิพย์มูลเด็กหนุ่มวัยสิบหกปีกำลังถอดความจากตำรายาสมุนไพรเก่าแก่ที่ตกทอดมาจากรุ่นปู่โดยมีพ่อคำธิดาหรือตาหนานคอยช่วยเหลืออยู่ใกล้ๆ
เฮาปี๋ปี๋ กูเลย พริกน้อย ขิง ใบมะนาว ตำผงกิน
นอกจากกิจกรรมเรื่องการดูแลสุขภาพคนในชุมชนแล้วเนี่ยเรื่องกระบวนการถ่ายทอดก็ศูนย์นี้ก็พยายามที่จะทำโดยใช้พ่อหมอแม่หมอเป็นพ่อครูแม่ครูที่จะถ่ายทอดให้กับเด็ก ซึ่งตรงด้านหน้าของศูนย์ก็จะเป็นโรงเรียน มันก็จะต่อเชื่อมกันง่ายนะคะ
เราก็จึงมองเห็นคุณค่าตรงนี้นำนักเรียนนำครูเข้าไปศึกษาตรงนี้ทำให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างบ้านวัดโรงเรียนแบบครบวงจร
จากรุ่นสู่รุ่นที่ภูมิปัญญาเหล่านี้ได้ถูกสืบสาน ศูนย์ดูแลสุขภาพพื้นบ้านบ้านพระธาตุจอมปิง เป็นเสมือนช่องทางที่ทำให้ทุกองค์กรในชุมชนแห่งนี้ได้เข้ามามีส่วนร่วมและเข้าถึงระบบสุขภาพดั้งเดิมที่เป็นภูมิปัญญาของชุมชน ศูนย์สุขภาพพื้นบ้านตำบลแม่สุก อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา ที่ตั้งอยู่ในรั้วเดียวกับสถานีอนามัยตำบลแม่สุกโดยการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สุก เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนถึงความร่วมมือกันขององค์กรภายในชุมชนที่ให้ความสำคัญกับภูมิปัญญาพื้นบ้านด้านสุขภาพ
ทางพ่อหมอเขาก็พัฒนามาเรื่อยๆจากอบ ย่างแค่ ห่มตาลมตาเนี่ย
ตรงนี้นี่ถ้าทุกวันอังคารพฤหัสนี่เจ้าก็จะลงไปดูเปิ่นนะเจ้าเดี๋ยวมาอบมาอย่างก็ต้องต้องเช็คก่อนนะคะเนาะต้องคือไป เป็นเปื่อนเป็นก้อเปิ่นอย่างเอี้ยประมาณนั้นนะเจ้า
อย่างน้อยการที่เขาเข้ามาอยู่ในจุดของสาธารณสุขเนี่ยอย่างน้อยก่อนอบก็ได้วัดความดันเจ้าที่สาธารณสุขก็ยังช่วยสกรีนได้ระดับหนึ่ง ตัวหนึ่งก็คือยังคงความรู้หมอหมอเมืองเดิมไว้อีกตัวหนึ่งเราก็เอาแพทย์แผนไทยเข้าเข้ามาผสมผสานมาปรับปรุง
ทุกวันนี้เราก็เอาชาวบ้านเป็นตัวชี้วัดคนมาใช้บริการเยอะ ทางท้องถิ่นเขาก็เห็น
ท้องถิ่นเนี่ยสนับสนุนก็เต็มร้อยเจ้าเรื่องสุขภาพนี่เป็นอันดับหนึ่ง นายกทุกคนถึงแม้ว่าจะหมดสมัยแล้วไปแล้วนายกคนใหม่เข้ามา ก็คือมันดีอยู่แล้วไงคะเจ้าบ้านก็เอาตัว
ศูนย์สุขภาพพื้นบ้านของตำบลแม่สุก ได้รับการยอมรับและเป็นแนวทางที่หลายพื้นที่นำไปปฏิบัติ เป็นบทสะท้อนของการทำงานร่วมกันของภาคีหลักสามส่วนคือหมอเมืองสถานีอนามัยและองค์การบริหารส่วนตำบล ที่สามารถพลิกฟื้นหมอเมืองพื้นบ้านให้กลับมามีบทบาทในการดูแลสุขภาพของชุมชนได้ในวันนี้
คือมองในเรื่องของความสัมพันธ์โครงสร้างสังคมด้วยว่าถ้าต่างคนต่างอยู่อ่ะมันลำบากต่อไปเพราะเหมือนสังคมไทยปัจจุบันนี้เริ่มเราไม่อยากให้ชุมชนเราเป็นแบบนั้นเรายังอยากจะให้เราอยู่แบบแบบเรา
พ่ออำนวยพลลาภประธานชมรมหมอพื้นบ้านอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยสมาชิกชมรมส่วนหนึ่ง พาไปดูอาคารศูนย์แพทย์พื้นบ้านห้วยแล้งที่เพิ่งจะสร้างเสร็จโดยองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านม่วงให้การสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างกว่า สามแสน บาท เพื่อให้เป็นที่จัดกิจกรรมต่างๆของหมอพื้นบ้านที่มีความสำคัญต่อชุมชนที่นี่
เราจะต้องซอกหาคน ค้นหายาสร้างศรัทธาหาแนวธรรม รักษาคนฟรีตรวจสุขภาพฟรีแบบว่า นวดฟรีกินยาฟรีอบสมุนไพรฟรีไปอย่างเงี้ย
เปิดโอกาสให้กับ ชาวบ้านเนี่ย ได้มารักษาอยู่ใกล้ อยู่ใกล้ตัวประหยัด ไม่ต้องเดินทางไกล แล้วก็เป็นภูมิปัญญาที่ใช้ธรรมชาติบำบัดด้วย
เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดรูปธรรม พื้นที่รูปธรรมที่ ทางพื้นที่เองทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองหรือว่าผู้นำในชุมชนเองเนี่ยได้เริ่มเข้ามาเห็นแล้วก็ให้ความสำคัญ
จากแนวคิดในการสร้างหลักประกันสุขภาพพื้นบ้านและการจัดระบบสุขภาพท้องถิ่นในที่สุดองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่หลายแห่งได้เห็นถึงความสำคัญจัดสรรงบประมาณสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของชมรม
กลุ่มที่จะมาทำสมุนไพรกลุ่มที่จะมาเอาภูมิปัญญาเก่าๆรื้อฟื้นกลับคืนมาอยากจะให้เขารวมกลุ่มกันเยอะๆขึ้น
เพราะในส่วนนี้เราเห็นว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเราก็เลย มีนโยบายที่จะสนับสนุน
อนาคตของหมอพื้นบ้านกับอบตน้ำใหม่เนี่ย ถ้าหมอพื้นบ้านจะจัดกิจกรรมยังไงถ้ามีประโยชน์นะถ้าเกี่ยวกับงบประมาณเนี่ยอบตยินดีจัดให้
ชาวบ้านตำบลพวกเราอยู่เย็นเป็นสุขนี่มันเป็น หน้าที่ของ หน่วยงานของรัฐคืออบท ทุกปีต้องให้จัดงบสนับสนุนหมอพื้นบ้านไว้ตลอด ทราบว่าจัดไว้ปีละห้าหมื่น
ผมภูมิใจนะครับที่กลุ่มของเรามันไม่แยกกัน
เดี๋ยวนี้มีความฝันแล้ว เพราะหน่วยงานต่างๆหน่วยงานของราชการนี่ให้ความสำคัญของหมอพื้นบ้าน ก็ภูมิใจตรงนี้ครับ
ก็อยากให้ทั่วประเทศนี้ ขับเคลื่อนไปให้ได้คือๆกัน
วันนี้ชมรมหมอพื้นบ้านอำเภอบ้านดุงกำลังมุ่งมั่นสร้างสุขภาวะชุมชนด้วยภูมิปัญญาพื้นบ้าน โดยมีองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่ให้การสนับสนุน ทำให้การก้าวเดินไปข้างหน้าในการสร้างชุมชนแห่งภูมิปัญญาพื้นบ้านด้านสุขภาพของชุมชนแห่งนี้เป็นไปอย่างมั่นคงยิ่งขึ้น
สิ่งที่ทางมูลนิธิสุขภาพไทยกำลังจะผลักดันก็คือว่าจะทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยทำงานเรื่องสุขภาพแล้วช่วยดูแลเรื่องเศรษฐกิจของชุมชนด้วยซึ่งอาจจะเกิดที่เรียกว่าวิสาหกิจของชุมชนชาวบ้านดูแลสุขภาพได้แล้วก็มีเงินทุนในการหมุนเวียนในการดูแลตัวเองได้อย่างยั่งยืนต่อไปด้วย
ก็อยากให้ทุกท้องถิ่นทุกอบตมาทำด้วยกันลักษณะเป็นเครือข่ายจากตำบลก็สู่ระดับอำเภอและระดับจังหวัดก็เป็นภาคลักษณะที่ทาง มูลนิธิสุขภาพไทยทำอยู่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็เลยขอฝากทางมูลนิธิด้วยว่าขยายตรงนี้ออกไปให้ทางทุกท้องถิ่นเขาได้ทำลักษณะคล้ายๆกำบังแสงครับขอบคุณมากครับ
ตำบลหมอยาหรือชุมชนแห่งภูมิปัญญาพื้นบ้านด้านสุขภาพคงไม่ใช่เรื่องยากที่จะร่วมกันสร้าง เพียงแต่ผู้บริหารในแต่ละท้องถิ่นมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล เห็นประโยชน์ของภูมิปัญญาเห็นคุณค่าของหมอพื้นบ้าน ก็จะเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาระบบสุขภาพชุมชนแบบพึ่งพาตนเองให้ยั่งยืนต่อไป